เรามาดูกันนะไพ่ใบที่หนึ่งนะครับกับหัวข้อที่บอกว่านะในอดีตนะคุณมีความเชื่อในเรื่องลี้ลับหรือไม่นะครับเรามาดูการสำหรับการ์ดใบแรกนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามคุณในการ์ดใบนี้ครับ
ยาฮู
เอาละฮะได้ไพ่เป็นรูปคนแก่นะครับแล้วก็มีเด็กประคองนะนะครับเป็นรูปคนผู้สูงอายุแล้วก็มีเด็กประคองช่วยเหลืออยู่นะครับอ่ะเรามาดูคำทำนายสำหรับไพ่ใบแรกกันนะครับไพ่ใบแรกนะครับเป็นคำทำนายนะฮะที่บอกว่าในอดีตเนี่ยคุณเคยมีความเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ไหมมีความเชื่อเนาะคุณเป็นคนเชื่อเรื่องลี้ลับอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับใครก็ตามที่เลือกสีเหลืองทั้งหมดเนาะมีความเชื่ออยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้เชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เชื่อแน่ๆว่าบรรพบุรุษมีจริงบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะบอกได้เลยว่าคุณจะมีบรรพบุรุษนะครับอากงอาม่านะอาอึ้มนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเสียชีวิตไปแล้วที่ใกล้ชิดไปด้วยแน่นอนนะครับแล้วคุณมีความผูกพันเนาะกับเขาแล้วคุณก็รู้สึกว่าในเรื่องราวแบบนี้นะครับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะสอนคุณมาในเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องเอ่อชีวิตหลังความตายเรื่องวิญญาณเรื่องพูดผีบอกได้เลยว่ามันมีจริงๆคุณก็เลยมีความเชื่อแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดเชื่อจนจนเกินพอดีหรือว่าไม่เชื่อเลยแต่ว่าคุณเชื่อตามสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้บอกไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นถามว่าในอดีตคุณมีความเชื่อในเรื่องของลี้ลับเชื่อในเรื่องดวงวิญญาณเชื่อในเรื่องเทวดาและเชื่อในเรื่อง sixth sense หรือไม่คุณมีความเชื่ออยู่แล้วจริงหรือเปล่าครับลองตอบเข้ามาให้หน่อยนะคุณมีความเชื่ออยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้งมงายนะไม่ได้ถึงขนาดแบบเชื่อมากๆอะไรเงี้ยผู้ใหญ่บอกว่ามีแล้วก็อาจก็มีเอามันก็น่าจะมีแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับในอดีตคุณเป็นแบบนั้นนะอากงอาม่าอาอึ้มนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรานะก็บอกกล่าวหรือว่าสอนมานะจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็คงมีแหละไม่งั้นเขาไม่สอนเรามาหรือไม่บอกเรามาหรือว่าคุณปู่คุณย่าอากงอาม่าเราเนี่ยมีเป็นคนที่มี sixth sense อย่างนี้ก็ได้นะบางทีเขาก็มี sense บอกอย่างนั้นเขามี sense บอกแบบนี้เออมันก็น่าจะใช่คือคุณอาจจะมีความเชื่อและมีความคลุกคลีกับคนที่มี sixth sense อยู่แล้วมันก็เลยทำให้คุณนั้นมีความเชื่อมาด้วยถูกต้องไหมครับถูกต้องไหม นะถูกต้องไหมครับนะสีฟ้าออกหรือยังยังไม่ออกครับนะเพิ่งออกสีแรกนะฮะพี่รัฐบอกว่าใบแรกก็ใช่เลยนะครับอ่ะเรามาดูไพ่ใบที่สองนะครับในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยมี sixth sense หรือว่าสัมผัสสิ่งใดบ้างแล้วมี sixth sense อะไรนะครับในอดีตคุณเคยมี sixth sense อะไรไหมคุณเคยเอ่อสัมผัสอะไรได้บ้างหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้ละกันนะคุณเคยมีเหตุการณ์ใดๆอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเกี่ยวกับการ สัมผัสนะสื่อสารนะ sixth sense นะของคุณได้หรือเปล่านะครับมาเรามาเริ่มต้นกันครับนับหนึ่ง นับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ
Oh no!
น่ากลัว เป็นรูปโครงกระดูกนะฮะเป็นรูปโครงกระดูกสองโครงกระดูกที่ กอดกันนะครับมีลักษณะเป็นผู้หญิงและผู้ชายนะครับเป็นโครงกระดูกเนาะเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับนะถ้าถามว่าแบบนี้คุณเคยสัมผัสอะไรแน่นอนฮะคุณเคยสัมผัสวิญญาณผีมาแล้วนะครับบอกได้เลยว่าคุณเคยสัมผัสวิญญาณผีมาแล้วนะครับ เนาะคุณเคยเจอเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับผีผีสางๆมาแล้วคุณเคยสัมผัสได้ว่าอุ้ยขนลุกนะฉันเห็นนะบางคนได้กลิ่นธูปนะบางคนได้เห็นนะอะไรอย่างเงี้ยฮะบอกเลยว่าครั้งหนึ่งในชีวิตไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้งที่คุณสามารถเห็นผีก็ได้สัมผัสกลิ่นธูปกลิ่นเหม็นสาบหรือว่าควันธูปควันเทียนเนาะหรือสัมผัสสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับดวงวิญญาณได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าครับคุณเคยสัมผัสสิ่งเหล่านี้มาแล้วใช่หรือไม่ อืม ไหนตอบกันหน่อยบ้านสีเหลืองพี่บีมเคยสัมผัสมาแล้วใช่ไหมเคยแบบอุ้ยขนลุกอยู่ๆก็ขนลุกซู่เกี่ยวกับงานศพหรือว่าเวลาเราทำอะไรเรารู้สึกว่าอู้ขนลุกมากๆเลยเกี่ยวกับโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับคือคุณเคยมีสัมผัสหรือว่า sixth sense เกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณอยู่แล้วเนี่ยใช้คำนี้กันละกันนะครับนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันก็อาจจะมีอยู่แหละทีนี้เรามาดูว่าแล้วคุณมีอะไรเพิ่มเติมนะก็บอกเลยว่าอดีตคุณเคยมี sixth sense เกี่ยวกับเรื่องของเกี่ยวกับวิญญาณดวงวิญญาณนะเกี่ยวกับผีผีสางสางเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่เป็นเกี่ยวกับผีสางนางไม้อะไรแบบนี้นะฮะอาจจะยังไม่ใช่เทวดาซะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีโดยเฉพาะบรรพบุรุษนะนะคนที่คุณผูกพันไปแล้วแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษของเราคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าอาอึมหรือว่ารุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่ที่เสียชีวิตไปแล้วคุณค่อนข้างจะสัมผัสสิ่งเหล่านั้นได้ถูกต้องไหมฮะ นะครับอ่ะพี่หนิงคำเวียงคำบอกใช่เลยสาธุนะครับแม่ชีเฉลิมนะพี่รัฐบอกว่าหลายครั้งและบ่อยค่ะนะน้องพลอยสศิประภาบอกว่าใช่ค่ะเนี่ยแล้วเรามาดูกันครับว่าณปัจจุบันนะตอนนี้คุณมี sixth sense อะไรที่โคตรจะแม่นเลยนะฮะนอกจากคุณสามารถสัมผัสวิญญาณได้แล้วเรามาดูนะครับณปัจจุบันตอนนี้คุณ นะมี sixth sense อะไรนะครับนะในปัจจุบันนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับนะคุณมี sixth sense อะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่านะมีหรือไม่มีแล้วถ้ามีเป็นอะไรนะครับอ่ะเรามาดูกันนับหนึ่ง นับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ อืม นะนี่เลยครับนี่เลยครับนี่เลยฮะอืมนี่เลยฮะเป็นรูปทหารนะครับเล่นกีตาร์อยู่ในมุมตึกอ่าถือปืนไปแดกตุกอะไรเงี้ยนะเออถือปืนไปแบกตุกนะฮะ นะครับประมาณนั้นเนาะก็บอกได้เลยนะครับพี่บีมบอกว่าเคยขาหักเพราะไปดูที่ดินแล้วน้องหมอบอกว่าเขาผลักไงอ่าว่าอย่ามายุ่งไม่ขายทำไม่ได้อะพี่นะประมาณนั้นนะฮะอ่ะอันนี้นะครับสำหรับไพ่ใบนี้เนาะเป็นไพ่เกี่ยวกับทหารนะครับเล่นอ่ากีตาร์เนี่ยอยู่ในมุมตึกอยู่ในเงามืดอะไรเงี้ยก็บอกได้เลยครับนะคุณยังคงมี sixth sense เรื่องราวเกี่ยวกับผีสางและวิญญาณแต่สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมานอกจากในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยการได้ยินของคุณเกี่ยวกับผีผีสางๆก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กในบ้านในที่ต่างๆค่อนข้างจะดังขึ้นหรือว่าแม่นยำขึ้นนั่นเองเนี่ยบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณสัมผัสได้เกี่ยวกับเรื่องของผียังคงอยู่และจะชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับผีนะครับไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณอะไรก็ตามคุณจะรู้สึกขนลุกขนพองบ้างล่ะหรือว่าเห็นบ้างล่ะแต่สิ่งที่มันจะชัดเจนมากขึ้นคือสิ่งที่ได้ยินเนี่ยเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียงก๊อกแก๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเรียกนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงหมาหอนหรืออะไรเงี้ยคุณจะได้ยินชัดมากขึ้นเพราะนั้นหลังจากนี้ไป sixth sense ของคุณหูของคุณจะดีขึ้นเนี่ยจะได้ยินเสียงผีพูดก็ได้จะได้ยินเสียงคนพูดก็ได้แต่ไม่ใช่คนอะไรเงี้ยเพราะนั้นระมัดระวังด้วยนอกจากได้สัมผัสในเรื่องของวิญญาณแล้วสิ่งที่จะชัดเจนมากขึ้นคือเรื่องของการฟังนะครับนะอาจจะได้ยินเสียงคนมากระซิบข้างหูว่าช่วยฉันด้วย ช่วยฉันเถอะนะ อะไรแบบนั้นก็ได้นะครับเออ เพราะนั้นนะฮะมีโอกาสที่คุณจะสัมผัสได้มากขึ้นแต่ว่าไพ่ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าคุณจะต้องปฏิบัติอย่างไรเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าไพ่บอกว่าคุณกำลังมีเรื่องทุกข์ใจไม่สบายใจเศร้าสร้อยเนาะมันเลยเป็นส่วนหนึ่งที่ตอนนี้คุณอาจจะมี sixth sense ไม่ดีนักเพราะเนื่องจากว่าอาการของคุณในปัจจุบันอยู่ที่เป็นเนี้ยคุณกำลังเจอปัญหาหรือเจอความทุกข์เนี่ยหรือเจอความกังวลนะเกี่ยวกับกับสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยความล้าความเครียดความอดทนความการเงินการงานความรักสุขภาพหรือสิ่งใดก็ตามบอกได้เลยคุณเจอปัญหาอยู่มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบหมองๆลงไปนะปัจจุบันตอนนี้เนาะ sixth sense ของคุณอาจจะยังไม่ได้ชัดหรือว่าต้องทำเพิ่มเติมเพราะเนื่องจากว่าคุณมีเรื่องราวที่ทำให้ปวดหัวคิดมากหรือว่าเป็นกังวลนั่นเองครับบอกได้เลยว่าตอนนี้คุณกำลังไม่สบายจิตไม่สบายใจนะ sixth sense มันก็เลยไม่แม่นยำมากนะปัจจุบันตอนนี้แต่ถามว่ามีไหมมีแน่นอนครับคุณสามารถเห็นผีได้คุณสามารถได้ยินเสียงผีได้คุณสามารถสื่อสารกับผีได้เป็นไปได้มากๆหรือฝันถึงผีก็ได้นะครับเกี่ยวข้องกับผีทั้งหมดเลยครับอ่า